สวัสดีค่ะ
แล้วจังทำไง
วันนี้จะมาอธิบายบทที่
อ๋อ ขายของอีกจ้า
ห้าบทนะคะ เริ่มจากบทที่ยี่สิบเจ็ดก่อน
ไม่ยายอยาก
บทที่ยี่สิบเจ็ดก็เป็น
ทำไมทำไมขายของทำไมน่ารักจังเลย
เขาให้ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามว่า คนในรูปนี้เขาคือใครแล้วก็เขาจะไปไหน
ค่ะวันนี้จะมาอธิบายเรื่อง เรื่องที่
เขากำลังทำอะไรนะคะ
จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ
ข้อสอง ให้
การบอกเส้นทางอย่างเช่น
ฟัง แล้วก็ตอบคำถามนะคะ
เดินไปรอบๆเดินตรงไปในสวนสาธารณะ
ข้อสามก็ ฟังเลขพวกพวกในข้อเนี่ยนะคะว่ามันคืออะไร
หรือแบบ ริมถนน ทางขึ้นบนเนินลงเนิน
แล้วก็เรื่องนี้จะจะสอนแกมมาในการใช้ระยะทางในการใช้บอกระยะทางค่ะ
หรือตรงจุดถนนค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับการบอกทางบอกเส้นทาง
ข้อสี่
แล้วก็
เป็นการอธิบายเส้นทางการเดินเรือนะคะ
สองจะเป็น
ข้อห้าให้เขียนเนื้อหาแล้วก็สรุป
จะเป็น
ว่า ราเชล
บทที่ยี่สิบห้าค่ะบอก
และสเตฟานเขาไปไหน
คำศัพท์เกี่ยวกับ
แล้วก็มี การอธิบายว่า
แผนที่โลกบอกพื้นที่บอกภูเขา
การแข่งขันต่างๆบนโลกนะคะ สามอย่าง
ก็จะเป็นมีคำศัพท์ ของแต่ละทวีปแต่ละประเทศหรือพื้นที่นะคะ
ก็ บทที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นการ อธิบายลักษณะของคนอย่างเช่น
อย่างเช่นแบบใช้เกิดกับ
ไซส์ก็มี short medium high
สถานที่แต่ ถ้าเป็นประเทศจะไม่ใช้เกิด
tall ก็
แล้วก็
บอกลักษณะ เช่น good looking handsome pretty
บทที่หก จะเป็น
age เป็นอายุนะคะเป็น
สถานที่ที่คุณมั่นใจว่าจะไปหรือไม่ไป
young medium age
เหตุการณ์เกิดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
hair บอกลักษณะทรงผมนะคะ ว่าผมตรง
ถ้า
ผม
go to จะไปหรือไม่ไปก็ได้
ผมตรงผมหยิกผมยาว หัวล้านมีหนวด
แต่ถ้าเป็น going to มั่นใจว่าจะไปไม่ได้
มี เครา
คือเลือกไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
แล้วก็ การใช้ very
แล้วก็
very not very นะคะ
อันที่สี่นะคะจะเป็นเรื่อง
ใช้คำที่บอกลักษณะ
เรื่องของบทที่ยี่สิบแปดค่ะคือการบอกความไม่มั่นใจอย่างเช่น
บทที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นการอ่านและเขียน หัวข้อที่หนึ่งเป็นเขาบอกคำมา
คือ
มีเป็นคำตรงข้ามกัน ขี้อาย แล้วก็กล้าแสดงออก
มันจะเป็นการเติมคำในบทสนทนาที่แบบสมมติสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือ
ใจกว้างเห็นแก่ตัว ทำงานหนัก ขี้เกียจ เงียบแล้วก็เป็นคนพูดมาก บทนี้จะมีการบอก
ยังไม่เกิดขึ้น
การให้เป็นหัวข้อมาแล้วก็ให้เลือก
ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นได้อย่างนั้นหรืออะไรเงี้ย
ตอบคำถามนะคะ บทที่สามสิบสาม ทีวีโปรแกรม หนึ่ง
บทที่
ข้อหนึ่งนะคะ
สามสิบสามนะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทีวีโปรแกรมค่ะ
เป็น
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
เอ่อ
คำศัพท์ของ
ช่องกีฬา
แต่ละ
ช่องสารคดี ช่องละครน้ำเน่า ละครเป็นตอนข่าว
ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
บอกเกี่ยวกับ อะไรคะ
ของแต่ละเรื่องอย่างเช่นแบบข่าวกีฬาหรือสารค ดีหรือ
บทที่ สามสิบสี่เป็น grammar นะคะ
ละครตอนหรือข่าวหรือ
grammar
พยากรณ์อากาศ
present นะคะ
หรือการ์ตูนหรือโฆษณา
ก็เป็นบทสนทนาของ ลูซี่และปีเตอร์นะคะ
ไม่เลย มันพูดก็คง เขา
แล้วก็
แก้ให้พูดเฉยๆมันงงเลย
เป็นการบอก สอน grammar เรื่อง present ใช้ have had นะคะ
อันนี้อธิบายว่า
โดยไม่ต้องบอกเวลา
เขาแบบ
เน้นการกระทำในอดีต
ฝึกอะไรยังจำคำศัพท์ไม่ได้
ใช้ had
เวลาการเขียนประโยคอาจจะไม่
has had been
ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่
ตัวอย่างประโยคก็เช่น have
ว่า
เอ้ย
Adjective
she had look
adverb
very lucky นะคะ
เพื่อเพื่อนเพื่อน
ก็บทที่ สามสิบเจ็ด เป็นการ healthy บอก อาการเจ็บปวดนะคะ เช่น คันแขน นิ้วโป้งเจ็บเลือดกำเดาไหล ข้อศอกบวม ที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
อยากได้รูปรางวัล
แล้วก็แบบพวก เอ่อ ที่ ที่แบบเจ็บเป็นแผลอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เครื่องพิมพ์เราเปิดไวไฟ